จังหวัดสงขลาเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่ผู้นำ ครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการชุมชนได้มอบหมายให้จังหวัดได้คัดประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านใหม่ครับ กิจกรรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีชุมชนตำบลคลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง เลิศได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่เตยหมู่ที่หนึ่งตำบลท่านาทวี เชิญครับสมาชิกชุมชนตัวอย่าง รางวัลชนะเลิศได้แก่ครัวเรือนนางการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตดีเด่นรางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่บ้านใหม่เลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามขนมอำเภอชนะ เราเรียนเชิญครับ สำหรับในกิจกรรมที่สอง ด้วยกรมการชุมชนได้มอบหมายจังหวัดได้คัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัดซึ่งมีสมาชิกชุมชนตัวอย่าง รางวัลชนะเลิศได้แก่ครัวเรือนนางนาทวี เชิญครับ